กราบสวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ อ่ะขณะนี้ปู่นาค อ่ะอยู่ที่ วัดหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ พาแม่ครูกับน้องยูเมะมากราบไหว้ยูเมะสวัสดีค่ะก่อนนะครับแม่ครูจ้า อ่ะไปไปกราบหลวงพ่อพระไสยขอพรพี่น้อง วันนี้ติดตามเลขลาวพัฒนาพี่น้อง ห้าน้อยลาวพัฒนาหมดนั่นแหละพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ อ่ะมื้อนี้ก็ได้สิเข้าพาไปในพี่น้อง ปู่นาคก็บ่ได้มาโดดแล้ว โดดแล้วนะพี่น้องเนาะที่ไม่ได้มา มื้อนี้ถือโอกาสมากราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระไสยพี่น้อง อ่ะติดตามเข้าไปทางในน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ติดตามไปด้วยกันพี่น้อง อืมมาเพิ่นเฮ็ดงานอย่างเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็สิมีหม่องเสี่ยงโชคพี่น้อง ทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาพี่น้อง นั่นน่ะป้ายพระเจ้าอยู่หัวเฮาเด้อพี่น้องเด้อสงพระเจริญ อ่ะ พระเจ้าจัดงานพุทธาภิเษก บูชาวัตถุมงคลพี่น้อง อ่ะตามเข้าไปทางในกันจะนะ มื้อนี้พาแม่ครัวมาเสี่ยงโชคเอาลาพัฒนาให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเขาเนาะพี่น้องเนาะ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุมิตรดีลูกหลานดีบริวารดีคอยเกื้อหนุนเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์
ครับเข้ามาภายในบริเวณก็สิมี
ในกิจการทั้งหลายทั้งปวงให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สมบัติร่ำรวยความสุขร่ำรวยสุขภาพ
เสียงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มองหันมองบูชาวัตถุมงคลเด้อพี่น้องเด้อ
มีอายุมั่นขวัญยืนตราบนานเท่านานหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้เจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภร่ำรวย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 สาธุสาธุสาธุเอาเสร็จแล้ว
บูชา วัตถุมงค ลพี่น้อง เนี่ยให้เจ้ารูปคล้องอยู่พี่น้อง
เอาน้ำไปรดใส่ต้นไม้ข้างล่างอุทิศส่วนบุญส่งผลไปให้กับบุพการีชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องสืบเนื่องกับเรามาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเราก็ไปกรวดน้ำอุทิศท่านทั้งหลายเหล่านั้นส่วนญาติโยมสาธุชนที่มาแล้วโยมพ่อโยมแม่ที่มาแล้วโยมพี่โยมน้องโยมลุงโยมป้าที่มาแล้วอยากจะทำบุญถวายสังฆทานอุทิศให้กับบุพการีชนคนผู้เป็นที่รักทั้งหลายก็ตรงเข้ามาที่ศาลาบูชาวัตถุมงคลแห่งนี้ได้ท่านไม่ได้เตรียมสังฆทานมาก็ไม่เป็นไรปัจจัยใส่ซองเตรียมสังฆทานที่มีอยู่ในมือของเราที่เตรียมมาก็ได้ที่ไม่ได้เตรียมมาก็ไม่เป็นไรทางวัดโพชัยของเรามีสังฆทานจัดไว้เตรียมไว้ให้ญาติโยมได้มาบูชา
ไปไปบูชาดอกไม้เทียนธูปก่อน ครับนะคือเสียงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น อ่าบอกกล่าวเล่าสิบ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายเด้อพี่น้องนะ
ตามกำลังศรัทธาปัจจัยใส่ซองแล้วยกสังฆทานเข้ามาเตรียมน้ำเข้ามา
อ่ามานี่เฮาก็ตาม แม่ครูมาก่อนพี่น้องตามแม่ครูมาก่อน
อาจารย์เพียงเอานั้นให้โยมแม่หรือยัง
พี่น้องนะเอาไปบูชาเอาเผื่อพ่อด้วยเด้อ
เออนะ ปัจจัยใส่ซองยกสังฆทานเข้ามาอยากจะได้ยารักษาโรคก็ยกเข้ามาถวายสังฆทานที่เป็นเทียนพรรษาก็หยิบมาได้สังฆทานที่เป็นอาสนะ
มีเงินน้อยไหมล่ะ เอามาเอาเงินน้อย ห้าสิบบาทละสามคนพ่อแม่ลูก
ก็ยกเข้ามาน้อมมาถวายนะตามความต้องการเจตนาที่ญาติโยมสาธุชนอยากจะน้อมนำมาถวายหรือว่ามาแล้วยังไม่ถูกอกถูกใจอยากจะไปซื้อหามาใหม่ที่ร้านค้าร้านขายด้านหน้า
ห้าแสนล้านไป ตามกำลังศรัทธาพี่น้อง เอาให้แม่ครู่ขึ้นไป นะพี่น้องเนาะให้แม่ครู่ขึ้นไป
ด้านหน้าวัดของเราก็มีญาติโยมได้ซื้อหามาใหม่ตามความต้องการเจตนาได้ญาติโยมมาแล้วอยากจะน้อมนำน้ำดื่มน้ำปานะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพระชนมพรรษาครบหกรอบพี่น้อง อุบาสกอุบาสิกาวัดโพชัยพระรามหลวงจังหวัด
น้ำดื่มน้ำปานะ มาถวายได้เลยในตอนนี้ส่วนอาหารคงไม่ได้แล้วเพราะว่าจะบ่ายโมงแล้วตอนนี้งดแล้วเหลือแต่น้ำดื่มน้ำปานะอย่างเดียวนั้นญาติโยมอยากถวายน้ำดื่มน้ำปานะก็ไปซื้อหามาถวายได้อ้าวญาติโยมได้สังฆทานแล้วเตรียมมามาแล้วก็ปลูกเข้ามาจ้ะอย่างเมื่อวานแจกร้อยหนึ่งจากโบ
หนองคายเฮา เพิ่นทำพิธี ปลุกเสกเด้อพี่น้องเด้อสวดพุทธาภิเษกอีหยังแหน่มุหลายอย่างอยู่พี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเด้อพี่น้องเด้ อวัดพระอารามหลวงวัดหลวงพ่อพระไสยเราพี่น้อง ครับวัดหลวงพ่อพระไสยเรา ผู้นากระโดดแล้วบ่ได้มาพี่น้อง คนจังหวัดหนองคายเด้แต่ว่าหากบ่ค่อยได้มาบ้านเจ้าของจักเทื่อ อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
เอาออกไปเลยนะ เออสาธุอนุโมทนามิ
สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้องมา
เอาแต่อนุโมทนาไปแล้ว เป็นพรรษาดอกไฟสัพพวัตถุทานต่างๆญาติโยมสาธุชนไปบูชามาได้คุณแม่ถวายอะไรก็ได้
อ่ะไป อ่ะไปให้แม่ครู่กับ
ได้ถอดยาวถอดสั้นได้มีรางไม่มีรางได้หมดคุณแม่ตามความต้องการเจตนา
น้องยูเมะไหว้ก่อน อ่ะไป ไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะไหว้ทีหลังให้แม่ครูเสียงเซียมซี่ให้พี่น้องถอดรองเท้าก่อนลูกอย่าเอาขึ้นไปนะ
พร้อมแล้ว กราบลงจากไปส่วนญาติโยมที่มาใหม่อยากจะถวายสังฆทานก็เข้ามารอได้เลยจ้ะ
ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างก่อนลูกถอดรองเท้าไว้ข้างล่างก่อน อย่าเอาขึ้นไปพี่น้อง เพิ่นให้จุดเทียนจุดธูปตรงนี้นะพี่น้องนะข้างล่างข้างบนขึ้นไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่ทันชุดนี้ก็รอรอบต่อไป พร้อมแล้วกราบลงแล้วว่านะโมสามจบดังๆพร้อมกันในตอนนี้
ข้างบนเอาโมกไม้ธูปเทียนไปบ่ได้พี่น้อง ไปเดินไปทางโน้นไป ครับหมองนี้คือ หม่องจำลองเด้อพี่น้องเด้อหม่องจำลองเพิ่นให้ไว้กราบไหว้บูชาพี่น้อง ให้ลูกเต้าเล่าหลานมา ไหว้ ก็สิมีศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เอามือแตะที่สังฆทานของท่านไว้
อ่า มา กราบมาไหว้อยู่ตลอดพี่น้อง
แล้วว่าตามพระอาจารย์อิมานิ
อันนี้ก็ให้แม่ครู่
มะยังพันเต
กับน้องยูเมะเด้อพี่น้องเด้อ
สังฆทานานิ
อ่าเดี๋ยวปู่นาคอนุญาตตั้งกล้องไว้นี่จักหน่อยพี่น้อง
สะปริวารานิ ทีฆรตัง
อ่ะไปไหว้พระน้ำกันพี่น้อง
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ทั้งหลายเหล่านี้ ที่ได้ทำลงไปแล้วด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ อุทิศไปให้แก่ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี โดยไม่มีประมาณ หากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นุไร
ขอน้อมนำสัพพบูชาอันเป็นมงคลขึ้นมาถวายได้เลย
มีลูกเต้าเราหลานลูกศิษย์ลูกหาครับพี่น้องเข้ามาหลาย
เจริญรุ่งเรืองทำการงานหน้าที่การให้เจริญก้าวหน้าเดินทางไปไหน
ครับมาเดแม่คู่สิได้เสียงเซียมซี ขอเลขลาวพัฒนามือนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
ปลอดภัย สิ่งแคล้วคลาดปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขึ้นมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหมดหนี้หมดสินมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองร่ำเอาน้ำไปรดให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่าน
คอยออกมาสามตัวเด้อ อะไรครับเสียงกันพี่น้อง อ่ะแม่ซีเด้อ อ่ะแม่คู่เริ่มเสียงเซียมซีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อธิษฐานให้ก่อนนะ เมื่อท่านหลายได้รับส่วนบุญกุศลที่เราลูกหลานได้มาทำบุญให้แล้วนี้
สิมืดแน่จังหน่อยนะพี่น้องเนาะอยู่นี่นะ อ่ะตกออกมาแล้วพี่น้อง
ก็จะมีความแช่มชื่นปิติยินดีในกองบุญการกุศลที่เราลูกหลานได้มาทำให้ในวันนี้
เล่มแรกเป็นอะไรเลขอะไร เป็นเลขห้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขห้าพี่น้องเอายังบ่ครบยังบ่ครบสามตัวเอาอีก
ด้วยเลิกว่าแม้ว่าท่านได้ล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปแล้วลูกหลานเหลนหลนที่อยู่ในโลก
ขออีกเป็นเลขคู่แล้วบัดนี้เด้อ
นี้ยังระลึกนึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลามาทำบุญทำทานให้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นท่านก็ได้ดลโชคดลลาภดลสิ่งดีดลความปรารถนาดีกลับมาให้ญาติโยมเช่นเดียวกับที่เราทั้งหลายได้ปรารถนาในวันนั้น
เป็นเลขห้าแล้วพี่น้อง อ้าวได้มาอีกแล้วพี่น้องได้เลข เอาได้เลขห้าอีกเหมือนเดิมพี่น้องอ้าวเอาอีกอันนึง
ส่วนญาติโยมสาธุชนที่เราได้จาก ทำบุญถวายสังฆทาน
เอ อ
พร้อมแล้วก็กราบลงสามทีกราบลงสามทีแล้วว่านะโมสามจบดังๆพร้อมกันในตอนนี้
อะไรมันจะเกิดอีกเนี่ย เอา เอาอันสุดท้ายพี่น้องเป็นเลขสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เลขคู่เบิดห้าห้าหนึ่งหนึ่งพี่น้อง ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง
สังฆทานน้อย
พี่น้องไปเตียวห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อิมานิ
เอาพี่น้องพิจารณาพี่น้องเช่นคลิปนี้ราคาเฮงๆมันๆลำลำรวย
ยังพันเต สังฆทานานิ
เบอร์ถือทุกคนมื้อนี้ครับมากราบที่หลวงพ่อพระไสยครับสวัสดีครับ
ปะปริวารานิ